สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม คุณได้สี่เหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้ห้าคทานะคะ วันนี้นะคะ เรื่องของการงานการเงินเนี่ย อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะ แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย สี่เหรียญกลับหัวก็ถือว่าเป็นแง่ดีนะคะ ก็คือการลดทิฐินะคะ ลดอะไรที่ยึดมั่นถือมั่น ลดความเป็นตัวตนตัวเอง ก็จะทำให้คุยกันง่ายขึ้น แฟนคุณได้ห้าคทา ช่วงนี้งานอาจจะหนักนะคะ หรือว่ามีคู่แข่งเยอะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์มองว่าเขายังไปต่อนะ ถึงแม้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง มีไพ่ Past Life Friendship นะคะ แล้วก็ Choose a New Direction คุณสองคนมีดวงเนื้อคู่นะคะ เป็นคู่แท้จากอดีตชาติด้วย Choose a New Direction ก็คือต้องลองหาวิธีการใหม่ๆนะคะ ในการรับมือกับปัญหานะ คนโสดสนิทนะคะอาอาจจะมีคนเข้ามาแย่งกันจีบคุณนะคะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นน่ะมีคนที่เป็นเนื้อคู่ที่ตามมาแต่อดีตชาติด้วย ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ